เซอร์ไพรส์
มาไปกลับบ้านกัน
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคย จะลืม
เมื่อโชคชะตาอุตส่าห์ให้ฉันได้รักกับเธอ ฉันจะไม่มีทางให้เธอนั้นต้องผิดหวัง ฉันจะทำให้เธอภูมิใจรัก ฉันและเธอต้องไม่อายใคร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่เลือกรักฉันในวันนี้ ฉันจะทำให้เธอภูมิใจแม้วันนี้ยังไม่ดีเท่าไร ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ที่ทิ้งชีวิตกับฉันไว้ ฉันจะทำให้เธอนั้นพราว พราว พราว พราว
มีอะไรจะมาบอกด้วย
ที่การเฝ้ารอความรักของเราก็แค่ต้องการได้รักต่อคงไม่ใช่ความรักยั่งยืนที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ยามฟ้ามืดได้แสงส่องทางในยามฟ้าสางสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น แม้ทั้งโลกเธอลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราวนกลับมาพบกันเรากลับมารักกันยิ้มได้เหมือนกัน และครั้งนี้ถึงสองเราคงไม่ไป ที่การเฝ้ารอความรักของเราก็แค่ต้องการได้รักต่อคงไม่ใช่ความรักยั่งยืนที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ยามฟ้ามืดได้แสงส่องทางในยามฟ้าสางสว่างส่องสดใส หมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น แม้ทั้งโลกจะลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกันยิ้ม
อย่าดื้อนะเข้าใจไหมบ๊ายบายนะ ก๊อกก๊อกก๊อก มาส่งท้าย มีอะไรจะบอกไม่กล้าบอกตรงๆหรอกนะ เอาเป็นว่า ต่อไปนี้ต้องตั้งใจเรียนนะ เป็นเด็กดีของครูโบและครูสุขสันต์นะ ถึงเขาจะดุว่าหนู แต่เขาก็รักพวกหนูมากๆนะ ครูเองก็รักพวกหนูมากๆเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่า ต่อไปต้องเป็นเด็กดีนะ จะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังด้วย ครูจะรอดูความสำเร็จของพวกหนูนะ ครูคิดถึงพวกหนูมากๆแน่ๆเลย หนูก็อย่าลืมครูนะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณมากๆ และอยากขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะทำไม่ดี ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครูนะ ครูมีความสุขมากๆเลย